สวัสดีค่ะจากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดอกไม้แบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักทำง่ายนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยนะคะ แบบนี้เลย ด้านข้างนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ แบบนี้เลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีเพชรสายรุ้งนะคะ เอาไว้ติดตรงกลางนะคะเสียบปืนกาวไว้ให้ร้อนด้วยนะคะ ก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบค่ะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นริบบิ้น TW เบอร์2นะคะ ขอบทองแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะตัดมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่80เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านค่ะ พับครึ่งริบบิ้นลงมาแบบนี้เลยรีดรอยพับให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ เรามาขึ้นฐานกันเลยนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3นะคะเข้ามาในห่วงค่ะ แบบนี้เราก็จะได้ฐาน4แบบนี้นะคะ ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะเราจะพับริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ ตรงนี้เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นด้านล่างขวามือนะคะ พับเฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ แบบนี้เลย เส้นด้านบนนะคะ เส้นนี้พับเฉียงลงมาด้านล่างแบบนี้ค่ะ เส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ ซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยเพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับรีดให้เป็นรอยนะคะ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดค่ะ แล้วก็จะได้ฐาน8แบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะจับริบบิ้นขึ้นมา4เส้นค่ะ ริบบิ้นเส้นที่1นะคะ เส้นที่2ทับเส้นที่1ค่ะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านบนนะคะ4เส้น ด้านล่างก็มี4เส้นนะคะ แล้วก็จะวางริบบิ้นเส้นด้านบนเส้นนี้ลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมา หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมานะคะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แบบนี้เลย ริบบิ้นก็จะหมดแล้วนะคะ ด้านล่างนะคะ เราจะให้ริบบิ้นด้านบนนะคะ เราเหลือแค่3เส้นนะคะ เราจะวางเส้นนี้นะคะ ลงมาค่ะ วางลงมาแบบนี้ ระหว่างกลางตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เราก็จะยกริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ใช้มือซ้าย จับไว้แบบนี้ค่ะ จับไว้แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ เราจะปัด3เส้นตรงนี้ไว้ด้านหลังค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะดันนะคะ เราจะดันริบบิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ออกมานะคะ ดันริบบิ้นตรงนี้ออกมา นิดนึงค่ะ แบบนี้นะคะ ให้ได้ลักษณะนี้ เส้นนี้เราก็ปล่อยไว้แบบนี้เลย จับไว้แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะเอาริบบิ้น3เส้นที่เหลือนะคะ เราจะมาสอดที่ห่วงตรงนี้นะคะ ห่วงที่1 ห่วงที่2 ห่วงที่3นะคะ เอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ สอดห่วงที่1ค่ะ ตรงนี้เลย สอดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่2 สอดผ่านห่วงที่1มาโผล่ห่วงที่2 แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่3 สอดผ่านห่วง1ห่วง2มาโผล่ห่วงที่3แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ปล่อยมือค่ะ ปล่อยมือเราจะได้ลักษณะนี้เลย แล้วก็จะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ก็จะทำเหมือนลูกส้มนะคะ แล้วก็ดูอย่าให้ริบบิ้นบิดผิดรูปนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นเขาก็จะยังไม่แน่นนะคะ จะยังหลวมๆนะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้เลย แล้วก็ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงทั้ง8เส้นเลยค่ะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็จะนับไป3เส้นค่ะ 1 2 3 นะคะ วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่3แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย ใช้มือซ้ายจับไว้นะคะ ด้านล่าง จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ นับไป 1 2 3 เหมือนเดิม วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่3 ใช้มือซ้ายจับไว้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะ เส้นนี้นะคะ นับไป1 2 3วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่3เหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับไป1 2 3วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่3เหมือนเดิมนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมือ1เส้น นับไป1 2 3วางผ้าริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ แบบนี้เลย ริบบิ้นด้านบนก็จะเหลือ3เส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ ทับเส้นสุดท้ายนะคะ ที่เราพาดมาเมื่อกี้ ลอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ สอดเข้ามาเลยนะคะ แบบนี้ เส้นที่2สอดช่องเดิมนะคะ แต่เราจะเบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่2ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นที่3สอดช่องเดิมนะคะ แบบนี้เลย เบี่ยงปลายริบบิ้นให้มาโผล่ช่องที่3นะคะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ถัดกันไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราก็ดึงค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆไล่ดึงนะคะ ไม่ดึงแรงค่ะ ไล่ดึงทั้ง8เส้นให้กระชับค่ะ แบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ จากนั้นเราจะสอดเก็บริบบิ้นเลยนะคะ โดยสอดไปตามแนวของริบบิ้น ริบบิ้นจะโผล่ช่องที่3นะคะ 1 2 3 ตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จนครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะไปเร็วนิดนึงนะคะ สามารถหยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้เลย เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ ขั้นตอนนี้ แบบนี้เลยนะคะ เหมือนทำลูกส้มเลยนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเราก็ไล่ดึงให้กระชับอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย พลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมา เราจะมาทำตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ เกสรด้านในตรงนี้ แล้วก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ เราก็จะเริ่มเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะแล้วก็จะพับริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย แบบนี้เราจะสอดช่องที่2ตรงนี้นะคะนับจากฐานของตัวเขาเองนะคะ1 2ตรงนี้ค่ะ เราก็จะสอดริบบิ้นลงมาแบบนี้เลย ตรงนี้เลยนะคะริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลวมประมาณนี้นะคะเส้นที่2พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอดเข้าช่องที่2นะคะนับจากฐานของตัวเขาเอง1 2สอดตรงนี้เลย ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นจะโผล่ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ จะโผล่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ดึง รวมไว้นะคะแบบนี้เส้นต่อไปค่ะเส้นที่3แล้วก็ นับไป1 2นะคะ สอดนะคะริบบิ้นตรงนี้เลย ตรงเส้นที่2นะคะ แบบนี้นะคะริบบิ้นเขาก็จะโผล่ แบบนี้นะคะถัดกันไปเรื่อยๆค่ะโผล่ตรงนี้ แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปนะคะเส้นที่4นะคะ แบบนี้นะคะนับ1 2ริบบิ้นสอดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นลงมาค่ะ สอด1 2สอดช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นลงมาแบบนี้ค่ะ สอดช่องที่2นะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นโผล่ตรงนี้แล้วก็ ดึงค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เราก็นับ1 2ริบบิ้นสอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ตรงเส้นที่2นะคะ แล้วก็ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เส้นสุดท้ายนะคะเราก็ จะสอดตรงนี้เลย ช่องตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเขาจะมาโผล่ตรงนี้พอดีนะคะ เราก็ดึงนะคะ ดึงให้เท่ากันนะคะค่อยๆไล่ดึงนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แบบนี้นะคะ เกสรบัวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำกลีบกันเลยนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ เราก็จะทำแบบง่ายๆค่ะ จับแบบนี้ค่ะ แบบนี้เราก็จะพับริบบิ้นมาทางขวามือนะคะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นให้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นก็ข้ามเส้นนี้นะคะ มาสอดตรงนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สองพับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนริบบิ้นให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ข้ามเส้นนี้เหมือนเดิมค่ะ สอดตรงนี้ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ดึงให้ ปลายแหลมนะคะ แบบนี้เลย เส้นที่3นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ สอดด้านหน้าตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นต่อไปนะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็มาสอด ด้านหน้าตรงนี้เลย ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ สอดด้านหน้าตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้ค่ะ สอดด้านหน้าตรงนี้เลย ข้ามหนึ่งเส้นนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ ลักษณะนี้ ข้ามเส้นนี้สอดตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะให้ ปลายแหลมนะคะ แบบนี้เลย เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะใช้ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดเข้าไปในกลีบแรกตรงนี้นะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ลงมาด้านล่างตรงนี้เลย โผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้ สอดเข้าไปในกลีบแรกนะคะ ตรงนี้เลย เข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็ ให้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ จะดึงนะคะ จัดกลีบนะคะ ให้เท่าๆกันค่ะ จัดกลีบด้านนอกให้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จะสอดเก็บริบบิ้นส่วนเกินค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ พับริบบิ้นแบบนี้ สอดช่อง ตรงนี้เลย ด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ แล้วก็ ดึงค่ะ แล้วก็รีดตรงนี้นิดนึงค่ะ รีดเบาๆนะคะ ถ้ากลีบตรงนี้เด้งขึ้น แล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ พับนะคะ แล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้ แล้วก็รีดตรงนี้เบาๆนะคะ เส้นต่อไปนะคะ ถ้ากลีบเขาเด้งขึ้น แล้วก็ดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้เลย ดึงนิดนึงนะคะ พับนะคะ สอดนะคะ ทำจนครบทั้ง8เส้นนะคะ ก็ดึงนิดนึงค่ะ ด้านหลังเราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ ว่ากลีบของเราเท่ากันหรือเปล่านะคะ เราก็จะได้กลีบด้านบนประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ ตัดออกทั้ง8เส้นนะคะ ก็ตัดให้ชิดนะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะได้แบบนี้ จากนั้นนะคะเราจะมาติดเพชรสายรุ้งกันนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใช้แหนบนะคะช่วยจับแบบนี้ แล้วก็ยิงกาวนะคะ ยิงกาวแล้วก็ติดให้ตรงกลางนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตกแต่งนะคะ ตกแต่งตามใจชอบนะคะ แล้วก็จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆนะคะ แบบง่ายๆค่ะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ประหยัดริบบิ้นด้วยค่ะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ